สุดท้ายก็จับได้แล้วค่ะ ดูเขาจะกินค่ะ เก่งมากเลยคอยาวๆ เอา ทันไหมทันไหมทันไหมเอ้ยทัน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 ค่ะ ทันเหมือนเดิมค่ะโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วเกือบ เกือบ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  งั้นรอด โอ้โชว์ด้วย หมดเรียบร้อยไหมยังยังค่ะยัง โอ้ยยังยังยัง โอ้ ปลาหมอแน่เลยเนี่ย ดิ้นเก่งขนาดนี้ ปลาหมอปลาหมอค่ะ ธรรมชาติที่บึงใหญ่ค่ะธรรมชาติที่บึง จะมีให้เราเห็นเราชม ธรรมชาติการออกหากินของพวกเขาแต่ละตัว ปลาก็ออกหากินนกก็ออกหากิน เอา ตัวเงินตัวทองก็ออกหากิน พวกเขาก็มาเจอกัน เอา ปลาก็เป็นอาหารนก นกก็เป็นอาหารตัวเงินตัวทองไปอีก <laughs> เห็นนะคะคุณยายเห็นแต่ไม่เก็บภาพ ตัวเงินตัวทองกินนก เนี่ย อันนี้คือนกกินปลาค่ะ เป็นธรรมชาติของพวกเขา เสียงเพลงมันแว่วๆมาจากไหนเสียงเพลงแว่วมาแล้วค่ะ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย แว่วมาเดี๋ยวคุณยายปิดข้างๆนี้จะได้ไหมปิดเสียง <laughs> เอา เอา ลุ้นลุ้นลุ้น เอา ไม่ไปไหน ที่จริงถ้าเขากลัวเขาก็จะเอาอาหารแล้วเขาก็จะบินไปค่ะเอานกไปไหนเยอะแยะ เอา นกบินไปไหนกัน เสียงนกบิน เยอะเลยค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ว้าว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ยังค่ะยัง นี่ นั่น นั่น ยืดคอยาวเลยค่ะ ยืดคอยาวไปแล้วค่ะ นั่น กินน้ำตาม นั่น กินน้ำตามไปด้วย เก่งนะนกตัวนี้เก่งเก่ง เขาจะไปอีกหรือยัง ไปอีกแล้วไปอีกแล้วตามดวง อีกแล้วตามดวง ย่องเก่งจัง เสียงเพลง เหมือนเงี้ยวเงี้ยวอยู่ข้างหลังคุณยายนี่ เอา มองหน้ามองหลังจะไปไหนอีก เอา สงสัยจะบินนะท่านี้ อู้ปลาดิ้น ดื่มน้ำตาม สงสัยยังติดคอ กินน้ำลงไปแล้วค่ะ ดูนกตัวนี้กินปลานานเลยค่ะ <laughs> เอา ก้มลงละ เอาก้มลงละ เอาปลาตัวใหญ่เอา กลับมาแล้วค่ะกลับมาอีกแล้ว นู่นนะปลาใหญ่เป็นแถวเลยค่ะ นู่น ตามฝั่ง เห็นแต่หาง ไวมากค่ะทีนี้ไวมากค่ะ อึ๊บนี่ได้อีกแล้ว โอ้อิ่มแล้ว อิ่มแล้วนกตัวนี้วันนี้ โอ้โอ้ เรียบร้อย อ้าวกลืน <laughs> น้ำตามไป โอ้ ล่าจริงๆนกตัวนี้สายล่าจริงๆ เอากลับมาอีกแล้วกลับมาอีก <laughs> กลับมาอีกอ๊บนี่อุ้ยไม่ทัน ไม่ทัน พลาดจนได้ อ้าวไวมากค่ะไวมากค่ะ ไวมากค่ะ พลาดคุณยาย ช้าไปก็ได้มาอีกตัวแล้วค่ะ อุ้ยลุดลุดลุด อุ๊บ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  ได้เรียบร้อย อู้อู้ปลาใหญ่อยู่ข้างหลัง ปลาใหญ่จะกินนก โอ้โอ้ นู่นนะคะปลาใหญ่อยู่ข้างหลังเขานั่น นั่นเป็นกลุ่มๆเลยค่ะนั่น วางขาดีๆเถอะ โอ้เก่งมากเลย สายล่า สายล่าจริงๆ นั่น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  อู้ลีลาสงสัยอิ่มแล้วมั้ง แต่ลีลาแล้ว นี่ กลืนไปอีกเรียบร้อย อ่ะ กินน้ำตาม นี่ ไปอีกไหม หรือว่าจะบินหนี จะบิน หาปลาอีกไหมโอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ค่ะ โอ้ เห็นแต่หางนะ โอ้ อ้าว โอ้ ไปอีก ไปอีก จะได้ปลาอะไรอีกไหม ภาพก็จะสายไปสายมา คุณยายนั่งอยู่บนฝั่ง เดี๋ยวก็ซูมไปด้วยค่ะ ไม่ไปใกล้เขา ไปใกล้เขาก็ไม่ได้กินอาหารเขาจะกลัวเราค่ะ อ้าวนิ่งแล้วสงสัยเห็นคุณยายแล้ว เห็นแล้วทีนี้ น่าจะบินนะคะ นิ่งค่ะ นิ่งนิ่งนิ่ง สงสัยจะบินนะ เมื่อกี้กินเพลินจนไม่มองคุณยาย กี้หิวอาหารกินอย่างเดียว ตอนนี้มองแล้วค่ะ มองซ้ายมองขวาเนี่ย จะไปแล้ว โอ้ยปลาดิน ว่าไงไปต่อหรือว่าจะหยุด โอ้ปลาใหญ่ อุ้ยปลาใหญ่ มาเจอกัน เจอกันกับตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กมา ตัวเล็กมา นั่นน่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก นี่ เจอกันแล้วทีนี้ เอ้า ทำไง ทำไง ตัวไหนจะไป จ้องกันนะคะทีนี้ อ้าว ตัวนี้จะถอยเหรอ เอา <laughs> ไปแล้วผ่านไปเฉยเลยค่ะตัวเล็ก ตัวยังใหญ่ใหญ่ๆยังอยู่ที่เดิม นี่ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ซูม ไม่ต้องเข้าไปใกล้เขา ให้เขากินอาหารแบบสบายค่ะ ไม่ไปกวนเขา อามนิ่งนะคะ นิ่งนานนะทีนี้นิ่งนานนะ โอ้ปลาปลา โอ้ปลา ปลากินปลาเล็กตามฝั่ง เอากลับมาอีกแล้ว ตัวเล็ก สุดท้ายตัดสินใจเดินอีกค่ะ เดินนะคะเดินแหละ อยู่ข้างหน้าคือปลาใหญ่ นิ่งไปแล้วค่ะ จ้องว่าจะไปทางไหนใช่ไหม โอ้ นกบินว่อนเลยค่ะ โอ้ ปลาใหญ่ดีนตูมเลย โอ้ข้างหน้านั่นก็ปลาใหญ่ ไม่ไปแล้ว เอาเดินเดิน เดินเดินไวมากค่ะเอาตอนนี้ไวมากค่ะอึ๊บนี่ โอ้พลาดจนได้โอ้ปลาใหญ่ดิ้นทางโน้นโอ้ ใหญ่มากเลยค่ะ เอาไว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  ปึ๊บ ไม่ได้ค่ะ ปึ๊บได้ค่ะทีนี้ โอ้ทางนั้นก็แย่งปลากันค่ะ โอ้ทางนั้นก็นก งูเขียวแน่เลยไม่งั้นก็ตัวเงินตัวทอง ไปกวนนกเอี้ยง โอ้กินกินกิน เขาเดินห่างออกไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังมองเห็นว่าเขากินปลาอยู่ค่ะ นั่นเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไปตัวที่สี่ แล้วเขาจะตัดสินใจเดินไปทางไหน ต่อ โอ้อันนี้รุ่นใหญ่จะโดกระโดดขึ้นฝั่ง คุณยายก็นึกว่าเขายืนนิ่ง ไม่ใช่เขาจ้องปลาได้ไกลมาก ปลาอยู่ไกลก็ เดินริ้ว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  ไปจับปลาได้ค่ะคุณยายก็นึกว่าเขานิ่งอะไร ที่แท้คือนิ่งดูปลาตามฝั่ง จะมีตัวที่ห้าไหมคุณยายจะรอดูค่ะ เพราะว่าเขาได้ไปแล้วสี่ตัว กินไปแล้วสี่ตัว จะรอดูว่าตัวที่ห้าเขาจะได้ไหม <laughs> ยืนนิ่งอีกแล้วค่ะยืนนิ่งอีกแล้วยืนนิ่งอีกแล้ว นั่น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  นั่น นั่น ทำตัวโก่งแล้วทีนี้ เขายืนมุมนี้ ภาพก็ไม่ชัด ทำตัวงอแล้วค่ะ ไม่ยืดนะ เอาปลายังอยู่ โอ้ปลายังอยู่ นั่น ปลายังอยู่นึกว่ากลืนไปแล้ว เอา โอ้ ปลายังอยู่ค่ะ นั่น คุณยายก็นึกว่าเขากลืนไปแล้ว โอ้ ว่าตัวใหม่ <laughs> งงมาก งงกับเจ้านกตัวนี้ โอเคนะคะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ พาดูเจ้านก ตัวขาวกินปลาค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายจะตาม ไปเยี่ยมชมทุกบ้านค่ะ นั่นเขายังไม่กินค่ะ โอเคนะคะ คลิปคุณยายก็จะนานไป ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ นานแล้ว นี่